ดูกันนะครับ มีปลาขึ้นน้ำนะครับ หลายตัวเลย เนี่ยล่องยาวเลย ก็เลยจอดรถตีดูนะ ปลาหมอหรือปลาอะไรก็ไม่รู้ กัดสายใหญ่ อือหือ มีตัว โอ้โหอ้วนตับเลยนะครับ โอ้โห ไซส์อ้วนตับ ปลามันน่าจะขึ้นมาจากคลองนะครับ มาเห่าเฉย ตีเล่นๆนะครับ โดนจริงนะครับ แต่เริ่มเพิ่ม ล่องน้อยๆเองอะ มาเห่า นี่ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ หมายที่คาด คนเขาคาดไม่ค่อยถึงนะ หมายแบบเนี้ย ส่วนมากจะขับรถแล้วก็ผ่าน ขับรถผ่านนะ แต่ว่า ไม่ใช่สำหรับผมนะ ผมจอดตีนะ อ้วนตับเลย ดูจุ๊บเลยเนี่ย แรปเตอร์ครับ ทำงานครับผม เหยื่อใบเคาะ โอเคครับผม ไม่มีไม่ได้นะครับผม ของมันต้องมี สุดยอดครับผม มา เราเดินมาใกล้ถึงแล้วครับ นี่ หมายที่ผมอยากตีก็นาอันฝั่งนู้นแหละ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า เออ สวยนะครับ เรามีปลาหรือเปล่าไม่รู้ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ อยู่เนี่ย มันวิ่งตามอ่ะ อยู่ วิ่งตามสายเฉยเลย มันวิ่งตามสายผมก็กอมาไม่ ไม่ตึงสักทีเห็น มันเริ่มขยับนะครับ สายมันวิ่งออกไปอีกทางหนึ่งก็เลยวัดเลยนะครับ อยู่แน่นอน ที่ขยับก็ค่อยๆขยับนะครับอย่าไป กอเก็บสายแรงนะครับ เช็คสายครับก็เช็คสายแรงมันก็จะคลายได้ นี่ครับเม่นแคะนะครับ ยามเช้าเลยก็ คือตรงนี้น่าจะมีตัวแล้วครับเพราะว่าปลามันขึ้นในหลายอย่างครับ มันขึ้นทั้งคลองตรงนี้ครับแล้วก็คลองคลองหลักครับคลองใหญ่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ๆเตดูนะครับก็น่าจะมีตัวแหละแต่ว่า ไม่รู้จะมีเยอะหรือเปล่า กับปลาช่อนท้องนา เม่นแคะนะครับ โอเคครับผมรู้เรื่อง ของมันต้องมีครับผม ยอดครับผม ลองเปลี่ยนเหยื่อกัน เดี๋ยวลองใช้เป็นแรปเตอร์ หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นน้ำขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำนะ เดี๋ยวตีตรงนี้มันตรงที่มันขึ้นน้ำนะครับ ลูกปลามันเยอะครับปลามันน่าจะแบบ ไม่ค่อยอยากกินกินเหยื่อ ตรงนี้มันขึ้นน้ำพอดีเลย อ้วนเต้า ก็พอดีเห็นมันขึ้นน้ำเนาะ แล้วอย่างคือลูกปลาเยอะก็มีผลนะครับบางที ได้มาเนี่ยลูกปลาเต็มปากเลยมันก็กัดนะครับแต่ว่ามันกัดแบบ กวนๆอ่ะไม่ค่อยอยากคาบเหยื่อ นี่ แล้วก็ใช้เม็ดนะครับเปลี่ยนเป็นแรปเตอร์นะครับเอาลงไป โอ้ปลาสลายขึ้นหัวเลยคิดดูดิ เนี่ยสลาย สลายขึ้นสมองเลยมึง เหลือเชื่อ ไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย แรปเตอร์นะครับ เปลี่ยนเอาแรปเตอร์ลงก็ได้ผลนะครับเพราะว่าคือถ้าเหยื่อเบามันกัดแล้วมันกวนๆเขาแล้วมันหายเงี้ยเราก็ลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ก็ส่วนมากจะได้ผลนะผมก็ลองทำประจำ อันนี้ใช้เป็นแรปเตอร์ครับ เต็มปากเลยครับผม โอเคครับ ของมันต้องมีครับผมเดี๋ยวตัวน้อยๆเล่นปลาช่อนนานะครับก็ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงน้ำกำลังท่วมนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับผม ก็ โอเคทั้งน้ำท่วมทั้งโควิดนะ ปนกันเลยตอนนี้ ผมก็นะครับอยู่กลางไร่กลางนาหาตกปลาเป็นวันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ กับปลาช่อนท้องนาไซส์สวยๆ แรปเตอร์ครับผมสุดยอด